ใจก็แบบที่บ้าน
เจ๊ไฝก๋วยเตี๋ยวเข่ง
ก็คือ
โคราชนะครับ
เอาทำอะไร
นี่อยู่ที่งานลอยกระทงนะครับ
ว่าแม่เปิดร้านขายของแล้ว
พ่ออย่าเพิ่งรับนะ ผมมาถึงกูแล้วแม่
จุดอยู่หลังแม่เลยแม่ จุดยังไกล
เอา เจ๊ไฝมาดูพลุ
จะใส่ดูพลุคือจุดมุ่งหมายว่าขายก๋วยเตี๋ยวเข่งคือจะมาดูพลุเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรผมถ่ายไว้ให้ฮะ เจ๊ทำไป เดี๋ยวผมถ่ายพลุไว้ให้ มันเป็น backdrop ให้เจ๊อย่างดีเลยนะ
110 บาทครับ
นั่นไงนั่นไง
ขอบคุณนะครับ เป็น3เนาะ
ทำไมไปจุดพลุอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
แล้วก็อีก 2 ขีด
โอ้โหสวยงามมากเลยครับเจ๊
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ใส่ช้อนเดียวแล้วก็ไป
เดี๋ยวผมไปโพสต์ในช่องจานแซบนะครับ
ค่ะ
แม่นี่ไงแม่
อย่างละเข่ง
คณะครูปะ ไม่ใช่
เอ้าบอสโกหกแม่
เฮ้ยแต่พอหนึ่งแล้วพุขึ้นพอดีนะเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ผู้ที่นี่
เอา
เออมันคนละงานกันแล้วไหมลูก
เอาเหรอผมนึกว่างานเดียวกัน
เพราะว่าอยู่พูดที่นี่จะไปจุดอะไรไกลจะได้กินเข่งนะ
3
ขอเข่งมาด่วนค่ะ
พนักงานเก่งไปแล้ว พนักงานเก่งไม่อยู่แล้ว
นอกจากปลาทูแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะ โคราชเรา นี่คือก๋วยเตี๋ยวเข่งโคราชนะครับเจ๊ไฝ
อร่อยมากนะคะเป็นสูตร
สมมติถ้าไม่ได้กินที่งานนี่ไปกินที่ไหนครับ
อ๋ออยู่ที่ในปั๊ม62หัวทะเลค่ะ
ปั๊ม62หัวทะเลนะครับ
ใช่ค่ะซอยโลตัสนะคะซอยโลตัสหัวทะเล
เบอร์โทรมีตามนี้ฮะ 0619355622นะครับ
เปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์
ใช่ค่ะ
นะครับ มีแฟนเพจไหมฮะ
มีค่ะเจ๊ไฝก๋วยเตี๋ยวเข่งเลยค่ะ
แฟนเพจเข้าไปเลย เจ๊ไฝก๋วยเตี๋ยวเข่งโคราชนะครับเข้าไปได้เลยนะครับ
สั่ง
ฮะ วันนี้จารย์แซ่บก็มาอยู่ที่
ไข่ ไข่ ไข่
ขายไปซิลลูก
งานลอยกระทงที่หัวทะเลนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้มาดู
พอดีมาเจอนี่พอดีเลย เมื่อกี้ไปเจอพี่เขาขายอะไรนะขายหอยทอดนะฮะ
ขอเข่งเลยจ้า
นี่จ้า มาทีละเข่ง
พี่คะเอาสั่งก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเข่งวะจ้า กี่เข่งคะ
รับแล้วครับรับแล้วครับ
อ๋อโอเคจ้า
เนี่ยแกขายบนเรือนะครับเนี่ย
ขายบนเรือค่ะ
นี่ขายบนเรือ
บอสเหลือกี่เข่งอ่ะ
นะครับ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ
วันนี้แต่งตัวซะสวยเลยอยู่ที่ร้านไม่เจองี้นะ
ไม่เจอค่ะ
ต้องมากินวันนี้อย่างนี้อย่างเดี่ยวนะฮะบอกไว้ก่อน
ใช ใช่ ใช่
แม่น้ำตาลมีแค่นี้ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเข่งฮะ
อะไรนะคะ
น้ำตาลมีแค่นี้ใช่ไหม
ไม่อะมีถุงมาเริ่มเลยแต่ว่าอยู่ไหน
อยู่ในปั๊ม ตรงหัวทะเล ปั๊มอะไรปั๊มปตทเหรอ
ปั๊ม62ค่ะ
62เลยปั๊ม62
ชื่อปั๊ม62เนี่ยค่ะ
เอาน้องไม่แต่งตัว เหมือนเจ๊มั้งอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวสวยเกินเจ๊
เดี๋ยวง้ำกันเดี๋ยวง้ำกัน
ใช่ไม่ได้
นี่เจ๊สกัดดาวรุ่งเลยเนี่ย
ไม่ได้เลย
<laughs>
เอากี่เข่งครับ
นะดูน่ากินนะ ไอเดียดีครับ ผมว่าแล้วก็จัดจานน่ากินคืออะไรหมดอะไรหมดอะไรหมดใบตองหมดนะ
จริงๆมันต้องสวยกว่านี้นะคะ มันต้องเป็นใบตอง ใบตองหมดค่ะ หรือได้ใช้กระดาษมันไก่แทน
ไม่เป็นไร
จริงๆมันจะเป็นใบตองค่ะ
ตอน10 บาท
ที่ร้านก็เป็นแบบนี้แหละ
ใช่แต่จะเป็นใบตอง
ทำเป็นเข่งนี้เหมือน อ๋อเอาเดี๋ยววันหลังต้องไปชิม
เชิญเลยค่ะ
วันหลังต้องไปชิมที่ร้านนะปั๊ม62นะ
ใช่ค่ะ
เจ๊รับงานเหมาไหม
รับค่ะ
รับงานเหมานะมีแฟรนไชส์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นบนโพสต์ได้เลยนะครับ061นี่นะฮะ9355622นี่นะครับ หรือเพจนะ เจ๊ไฝก๋วยเตี๋ยวเข่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปได้เลยนะครับเดี๋ยว ไปหาชมอื่นต่อนะฮะ โอ้น่ากินจริงเจ๊เอ้ย